อร่อย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้วันนี้เราจะมาทำสาคูมันม่วงเนาะ นี่นะคะ เราทำกิน นิดนึงเนาะก็จะมีสาคูอันนี้2 ขีดนะคะสาคูขาว2 ขีดแล้วน้ำตาลก็ประมาณ2 ขีดเหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราชิมไม่หวานแล้วก็เอามาใส่อีกได้เนาะ ก็จะมีนี่นะคะมันม่วง นี่เดี๋ยวเรานำไปนึ่งเนาะ ทำเป็นชิ้นๆ เป็นชิ้นลูกเต๋าอะเรานำไปนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมีกะทินะคะอันนี้กะทิกล่องหนึ่งกะทิกล่อง250 ml นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรานำ มันม่วงไปนึ่งก่อนเนาะ เนี่ยนะคะเราก็จะทำเป็นชิ้นๆแบบนี้เนาะ ชิ้นลูกเต๋าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ ไอ้นี่นะคะนี่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ นำไปนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวสุกเดี๋ยวเราไป กวนสาคูเนาะ เดี๋ยวรอมันสุกเราก็จะมาล้าง สาคูนะคะ เปิดน้ำเนาะ นี่นะคะ มันสุกแล้วเนาะเดี๋ยวเรามา กวนสาคูกันค่ะ นี่ค่ะเราตั้งน้ำตั้งหม้อเนาะ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็เอาใบเตยลงไปนะคะเดี๋ยวน้ำเดือดเราค่อยเอาสาคูมากวนเนาะ นี่นะคะน้ำเดือดแล้วเนาะ สาคูลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ กวนสาคูไปเรื่อยๆจนกว่าสาคูเราจะสุกนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลก็เราต้องให้สาคูเราสุกก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวสาคูเขาจะรัดตัวแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่สุกนะคะ ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆไฟกลางๆ เดี๋ยวเราเอา ออกเนาะ นี่นะคะจะสุกแล้วเนาะก็จะเป็นไหนนะคะ เทน้ำตาลใส่ไปเลย เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าหวานถ้าไม่หวานเลยเราค่อยเติมเนาะ อันนี้น้ำตาลทรายแดงนะคะเพื่อนๆหรือว่าถ้าใครมีน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้เนาะสีขาวอ่ะอันนี้เขาจะเป็นน้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีเนาะ นี่นะคะ เราชิมเนาะ หวานไหมถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราค่อย เอาน้ำตาลมาใส่อีก พอแล้วเนาะ เป็นตากบนะคะเพื่อนๆเราไม่ให้สุกมากเนาะให้เป็นสีขาวๆ จะได้ตัดกับสีม่วงนะคะ แล้วเราก็จะเอา นี่ใส่ มันม่วงใส่ลงไปเลย เห็นนะคะเดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำกะทิกันเนาะ นี่ อันนี้มันก็จะน้อยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิกันเลยค่ะน้ำกะทิราด เดี๋ยวเรามาทำหน้ากะทิลงไปนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะเราก็เทกะทิ ใส่ลงไป เกลือ เราจะใส่แป้งด้วยนะคะให้ข้นๆเนาะเวลาไป ราด ขนมก็จะแบบข้นๆนะคะหรือว่าใครไม่ชอบใส่ก็ ไม่ใส่ก็ได้เนาะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะครึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะคนให้แป้งเขา เข้ากับกะทิก่อนเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้ติดแก๊สนะคะเพื่อนๆ เห็นนะคะพอแป้งเขาละลายดีแล้วเราก็ติดแก๊สค่ะ เอาแค่พอแป้งสุกกับ กะทิเดือดนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆถ้าเดือดมากเดี๋ยวเขาจะแตกมันเนาะ กะทิต้องเค็มๆนะคะ เค็มๆมันๆเนาะพอไปราดขนมก็ขนมหวานๆนะคะก็จะเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆกะทิเราก็ร้อนเนาะพอได้แล้วนะคะก็เดือดประมาณนี้เนาะ ดูขอบๆนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ เดี๋ยวเรานำไป ราดขนมนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆสาคูเราเนาะเราจะทำ ไม่สุกมากเนาะเป็นตากบเนาะแถวบ้านเขาเรียกว่าตากบตาเขียนนะคะนี่ ก็จะมีขาวๆนี่นะคะ ก็จะมีมันม่วง แล้วเราก็จะราดด้วยน้ำกะทิ มันๆข้นๆเนาะนี่นะคะ ค่ะเพื่อนๆน้ำกะทิเยอะๆตักชิมค่ะนี่ นะคะฉ่ำๆมันๆกะทิต้องมันๆเค็มๆนะคะจะตัดกับขนมเราเนาะ ชิม อร่อยค่ะเพื่อนๆไม่หวานมากเนาะ นี่นะคะคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่ครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ ทำง่ายๆเนาะ